ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้นำพาพี่น้องขึ้นเลาะโคกหน่อไม้ซางนะครับ จุดประสงค์ก็คือจะมาหา หน่อนางดินนะครับ ซึ่งเป็น หน่อของไผ่ซางหน่อนางดิน เอาไปต้มแซ่บนะครับ แล้วก็จะหาเอาหน่อยาวนำ เพื่อที่จะเพชรหน่อไม้ดองนะครับ หรือว่าภาษาบ้านผมเอิ้นว่า เอาเพชรหน่อไม้ส้มนะครับ ซึ่ง หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดอง ที่ทำที่เฮ็ดจาก หน่อไผ่ซางนะครับแซ่บนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มาลุ้นมาเบิ่งนำกันนะครับ กับบรรยากาศการหาอยู่หากิน การหาหน่อไม้ซาง เอาไปต้มนะครับ แล้วก็ เอาไปหน่อไม้ส้มหมากส่วนนะครับ มาลุ้นมาชมนำกันนะครับ ช่วงนี้เห็ดบ่ออก รออีก 4-5 มื้อนะครับคงจะมีคลิปเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ช่วงนี้มาเบิ่งการหาอยู่หากิน ตามป่าซางครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องชมเมืองกอแรกนะครับผม หน่อไผ่ซางนะครับ ช่วงนี้เริ่มยาวแล้วนะครับผมบางล่ำก็ ยาวถ่วมหัวนะครับกอนี้ก็หลายนะครับผมเพราะว่าจะเป็นหน่อนี่ครับนี่เอาด้านในอีกครับ ยังใส่ไหลเลยนะผม นี่หน่อยาวนะครับ พี่น้องเห็นแดงๆนะครับเป็นหน่อไผ่ซางนะครับผม ลำนี้ยังยาวครับ สูงประมาณสัก 3-4 เมตรได้แล้วนะครับ ผมไม่ได้มาหาโดนเติบแล้วนะครับ เมื่อนี้ก็จะเอาหน่อยาวนี่เราไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม บางส่วนนะครับ หาเรื่องเอาหน่องาม แล้วก็ เอาหน่อสั้นนะครับหน่อนางดินนะครับ เอาไปต้มกินกับแจ่วกับป่นน้ำแซ่บนะครับผม ช่วงนี้หน่อยาวหลายนะครับผมนี่ แล้วก็สิหาเรื่องหน่อใหญ่นะครับ งามๆครับผม ไม่ได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ นี่จะเอาไปต้มกินกับ ป่นกับแจ่วนะครับ ต้มจืดง่ายอยู่นะครับเพราะว่าโพดีมากหน่อยๆนะครับ โพส่วนปลายมาหน่อย ส่วนนอนี่นะครับ สามารถจะเพชรนมผสมได้นะครับแต่ว่า ก็ยังมันเอานะครับผมจะหาเอานอนกินก่อนในช่วงแรกครับ อีกจากนอนะครับ อันนี้เอาไปต้ม มันโพดินอยู่นะครับโพขึ้นมาส่วนปลายหน่อยๆนะครับ กับโพบ่หลาย ต้มคงจะจืดง่ายอยู่นะครับ แต่ว่านอยาวนี่บ่ต้องห่วงครับช่วงนี้หลายแห้ง ก็จะเอาไปจักซีซาหานออยู่นะครับ เพื่อที่จะเพชรหน่อไม้ส้มน้ำครับผม นี่ก็เป็นนอยาวนะครับ ยาวเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้นะครับ อีกนอหนึ่งครับผม นี่โพไหลนะครับ กันต้มกินบ่ได้ก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้นะครับผมนี่ หน่อเยี่ยมงามนะครับ หน่อไผ่ซางนะครับช่วงนี้ไหลครับ เพราะว่ามัน คือปกติแล้วนะครับไผ่ซางจะเกิดได้ก็คือฝนตกเร่งนะครับ ซึ่งบ้านผมก็คือว่าตกดูตกบ่อยตกเร่งแล้ว นะครับน้อยไผ่ซางก็เกิดแล้วนะครับ พี่น้องได้เห็นในคลิปมันก่อนจะเห็นผมมากวนนอนั่งดินนะครับ ช่วงแรกมากก็บ่ได้แต่ว่าช่วงหลังมากก็ได้หลายนะครับ ช่วงนี้ นะครับจะเป็นนอเหย้าส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็ยังเหลือนอที่กำลังพ่นกำลังโผล่อยู่กับมีนะครับผม เดี๋ยวลุ้นน้ำเบิ้งกันไปเรื่อยครับ ผมมีอีกนอหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาเลือกนอที่จะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปน้ำได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คือ นอส่วนหนึ่งก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนี่ยนอแบบนี้นะครับ แล้วก็นออันสั้นนะครับนอนั่งดินก็ เอาไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับ เดี๋ยวเก็บไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ อีกนอหนึ่งครับผม หน่อแยมงามนะครับ หน่อไผ่ซางนะครับส่วนนี้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับหรือว่าหน่อไม้ดอง นะครับแซ่บนะครับหน่อไม้ดองที่ เฮ็ดจากไผ่ซางนะครับแซ่บแห้งนะครับผมมักนะครับ อีกหน่อหนึ่งครับผม อันนี้ก็โพดินนะครับแต่ว่า โพยังบ่ทันยาวครับนะครับ ผมก็จะไปต้มนะครับเพิ่นว่ามันหน่อโพดินนี่มันต้มจืดยาก แต่ว่าก็น่าจะจืดคือเก่านะครับ มีรสชาติขมเยอะน้อยนึงก็บ่เป็นหยังนะครับผม นี่ก็อีกหน่อนึงนะครับที่เลือกเอานะครับ ต้องใช้คำว่าเลือกเอานะครับ เพราะว่ามันหลาย นะครับเลือกเอาแต่หน่องามนะครับผมหน่อใหญ่ มากหน่อแบบใดก็เลือกเอาหน่อแบบนั้นนะครับก็คือยาวแบบนี้นะคือจะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองนะครับ นี่นะครับ ตัดแล้วหักออกมาแล้วนะครับหน่อใหญ่นะครับผม เทียบกับแขนผม มันหน่อส่ำขาผมนะครับ มันเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าไผ่ซางนะครับ มันหน่อใหญ่ นะครับอย่างที่ผมเคยบอกพี่น้องว่า ถ้ามันยาวแล้วผมจะเอา ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แต่กินนะครับ ในช่วงที่มันบ่มี ไปกินหน้าแล้งนะครับ ก็ว่าจะมีเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เลยถือโอกาสนะครับ มา เอาหน่อไม้ซางที่มันยาวแล้วไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ สภาพการหาอยู่หากินมื้อนี้หน่อใหญ่งามนะหลายนะครับบ่แม่นว่ามีเฉพาะส่ำนี้ เกิดทุกกอนะครับ มีทุกกอ มีหน่อทุกกอหน่อใหญ่ๆยาวๆมีทุกกอนะครับ แต่ผมก็เอาเฉพาะ หน่อที่ถูกใจนะครับหน่อที่งาม หน่อใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เอาเจาหน่อที่มันเป็นหน่อนางดิน ไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับ ก็คือ ได้ทั้งหน่อไม้ส้ม ได้ทั้งหน่อไม้กินกับป่นกับแจ่วนะครับมื้อนี้ ลุ้นกันไปเลยครับผม นี่ก็เป็นหน่อยาวนะครับผม หน่อยาวแล้วนะ ให้เบิ่งความยาวของหน่อไม้ไผ่ซางนะครับ ไว้เป็นต้นนะครับนี่ยาวเราบ่เอาครับผม เจอเห็ดนะครับ น่าจะเป็นเห็ดไตเบื่อนะครับเห็ดที่กินบ่ได้นะครับเห็ดเบื่อเห็ดเมา เกิดอยู่โคนของไม้ไผ่ซางนะครับ เป็นเห็ดที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่ามันกินบ่ได้นะครับ เป็นเห็ดเบื่อครับ อ๋อนี่พ่อได้อยู่นะครับ เอาไปเฮ็ด หน่อไม้ต้ม <laughs> เอาไปต้มกินครับป่นกับแจ่วนะครับ บางเทื่อก็คันที่คุณหาน้องเรียนก็จะใช้เวลาเนี่ย แล้วก็เอาหน่อที่มันโผล่ขึ้นมาจากหน่อยนะครับ อาศัยว่าต้มมันโดนก็คงจะจืดอยู่นะครับ ส่วนหน่อยาวกับเฮ็ดหน่อไม้ส้มคือเก่าครับผม สองหน่อนี่ก็พอได้นะครับผม แล้วก็หน่อด้านใน มันอยู่ลึกนะนี่ อันนี้ก็โผล่ขึ้นมาก็พอได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็จะเอาเฉพาะ สองหน่อนอกก็พอนะครับ นี่ครับหน่อนางดินนะครับหน่อแบบนี้นะครับโผล่ขึ้นมาหน่อยๆนี่ ต้มจืดง่ายนะครับ แล้วก็แซ่บพอนะครับผม จะขุดเอาหน่อนี้นะครับ นี่ขุดเป็นเทียบไว้แล้วนะครับผม นี่ งามนะครับ ต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับ เป็นหน่อนางดินนะครับผมเนี่ย หน่อไผ่ซาง ส่วนที่เป็นหน่อน้อย หน่อสั้นอยู่นะครับ หรือภาษาบ้านผมเอิ้นว่าหน่อนางดิน ส่วนหน่อยาวๆก็ไปต้มกิน ก็ได้คือกันนะครับแต่ว่า มันจะจืดยาก ผมก็เลยจะเอาหน่อยาวไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ หรือว่าเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง ส่วนหน่อสั้นต้มกินกับป่นกับแจ่วครับ เอาหน่อเสร็จไปก็กลบหลุมไว้ให้เก่านะครับ ปีต่อไปก็จะเกิดให้อยู่ได้กินอีกนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่ากลบหลุมบ่แล้วว่าซั่น นะครับ ขุดแล้วผมก็กลบหลุมไว้ให้เก่านะครับ แต่บางทีอาจจะไปถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ คือเอาหน่อเสร็จแล้วก็กลบหลุมไว้นะครับ ช่วงนี้หน่อยาวหลายนะครับผม นี่ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ หน่อนี่นะครับ กับหน่อนี่ ลงไปถึงทางด้านนี้ครับ นี่ หน่อยาวนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านโน้นครับผม เป็นหน่อยาวเบิดนะครับ มีทุกกอนะครับ มีหน่อทุกกอ ส่วนจะเป็นหน่อยาวปานใด หรือว่าหน่อสั้นส่ำใด ก็แล้วแต่การเกิดช้าเกิดเร็วนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บางส่วนก็ยาวเกินครับ ครับ ยาวถ่วมหัวผมแล้วก็มีนะครับ 3-4 เมตรก็มีแล้วนะครับ นี่ก็แม่นครับผม นี่ หน่อยาวนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปนะครับ ก็ยาว กอนี้รู้สึกว่าจะออกหลายนะครับ ออกอ้อมกอเลยนะครับ หน่อไม้เกิดหลายนะครับ แต่ว่า ก็เอาเฉพาะ บางหน่อนะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พอได้อยู่ได้กินนะครับ ที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่ เป็นหน่อที่มันยาวแล้วนะครับ พี่น้องจะสังเกตเห็น เปลือกหรือว่ากาบของหน่อไม้นะครับ ออกสีแดงๆ เหลืองๆ แดงๆ นะครับ เป็นหน่อยาวนะครับ ย้อนหลังไปประมาณสัก 2 เดือนที่แล้ว หายากนะครับ ขุดน้ำอยู่ใต้ดิน ซุมื้อนี้บ่ต้องไปขุดน้ำยากนะครับ สังเกตถ้าดินแตกๆ จักหน่อยหนึ่ง เห็นปลายโพหน่อยหนึ่งก็ขุดเอาเลยนะครับ ได้หน่อนางดินไปกินนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยัง สามารถเอาหน่อยาวนะครับ ไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง หรือว่าหน่อไม้ส้มนะครับ เป็นภาษาบ้านผม ภาษากลางก็เอิ้นว่าหน่อไม้ดอง แต่คันว่าแบบบ้านๆ แบบบ้านผมก็คือเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บนะครับ สำหรับหน่อไผ่ซาง นี่ หน่อนี้ยาวนะครับ ยาวหลายก็บ่เอานะครับ แต่ว่าหน่อที่จะเอาคือหน่อทางนี้ นี่ ยาวกำลังพอดี เดี๋ยวหน่อนี้จะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ หน่อหนึ่งยาวๆนะครับผม เฮ็ดหน่อไม้ดองหรือว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ ส่วนหน่อสั้นพวกนี้นะนี่ เห็นปลายโผล่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะ บ่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะพอได้อยู่นะนี่ วันนี้จะสับเอาไปเฮ็ด เป็นหน่อไม้ต้มนะครับกินกับป่นกับแจ่วครับ สับออกมาแล้วครับผมนี่ พอได้อยู่นะครับสองหน่อ อันนี้ ไปต้มกินครับ ป่นกับแจ่วแซ่บ นี่ครับ หน่อหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะเอาอีกสักหน่อหนึ่งก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเอาหลาย เอาไปบ่ไหว มาหม้อใส่นะครับ มึงแต่ละหน่อนะครับ มันก็หนักนะครับเนี่ย หน่อนี่ก็น่าจะหลายโลอยู่นะครับ บ่ขาด 2-3 โลนะครับเนี่ย หน่อใหญ่คักนะ หน่อสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้พี่น้องเบิ่งครับผม เดี๋ยวพาชมนะครับพาเบิ่ง หน่อไม้นะครับที่มันเกิดอีกจักก่อนนึงครับผมเนี่ย หน่อนี้นะครับก็ยาวเอาได้อยู่แต่ว่าบ่เอาครับ เพราะว่าพอแล้ว <laughs> นี่ก็ งามนะครับ แล้วก็ที่พี่น้องเห็นนะครับลำนี่ สูงนะครับประมาณจัก สูงประมาณจักเกือบ5 เมตรได้นะครับ คือส่วนที่มันยาวเรานะครับก็จะเป็นลำ ไว้ใช้ประโยชน์ในปีต่อไปแล้วก็ เป็นลำที่จะออกหน่อในปีต่อไปครับ ก้อนนี้ก็หลายนะครับ เสียเบิ่งนะครับลำยาวนะครับสูงประมาณ เกือบ10 เมตรนะครับ นี่ อันเบิดนะครับนี่ แดงๆที่พี่น้องเห็นนะครับ เป็น ลำของไผ่ซางนะครับที่มันยาวแล้วนะครับก็จะเป็นลำใบใส่ประโยชน์ในปีต่อไป ครับออกหลายนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนตกคักนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้หน่อไม้นะครับตามที่ต้องการแล้วนะครับก็คือ ส่วนที่เป็นหน่อนางดินนะครับหรือว่า มันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับสามารถที่จะไปต้มกินกับป่นกับแจ่วได้ ก็ได้หลายหน่อแล้วนะครับเอาพ่ออยู่พ่อกินพ่อนะครับ แล้วก็ได้ส่วนหน่อที่เป็นหน่อเหย้า คือตั้งใจว่าจะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับคือมารอบนี้ก็คือ ให้ได้เทิงหน่อไม้ไปต้มกินกับป่นกับแจ่ว แล้วก็หน่อไม้ส่วนหนึ่งก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับก็เอาบ่หลายนะครับ เอาหน่อเหย้า นี่ครับ หาหน่อนะครับ1 2 3 4 5เอาหน่อเหย้าหาหน่อพ่อนะครับพ่อได้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ครับแล้วก็ มีหน่อสั้นนะครับอีก 5-6 หน่ออยู่นะครับผม นี่ ไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับพวกหน่อสั้นพวกนี้ ส่วนนี้ก็คือเป็นหน่อสั้น เอาไปต้มกินกับป่นกับแจ่วได้นะครับ ส่วนนี้จะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับผม การหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ คันถามว่าหน่อไม้หลายบ่ หลายคักนะครับ แต่ว่าเอาส่ำนี้พอนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพอนะครับ เพราะว่าบ่ได้เอาไปขายนะครับ ส่วนหน่อน้อยก็เอาไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับ พอได้ประทังชีวิตไปนะครับ ส่วนหน่อยาวก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ เอาไปแต่กินหน้าที่มันบ่มีหน่อไม้นะครับ ว่าหน้าแล้ง หน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ คันอยากกินหน่อไม้ส้มก็บ่ต้องไปซื้อไปหานะครับ ก็เอาส่วนที่เราเฮ็ดไว้ พอได้อยู่ได้กินนะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ยังคงให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ ฝากกำลังแรงใจให้กันและกัน เบิ่งคลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมรายการ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บนะครับ สุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนนะครับ ปลอดภัยจากโควิด-19 นะครับ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง เงินทองเต็มตงเต็มท่า ไปแล้ว สวัสดีครับ